ของจังหวัดปัตตานีนะคะ ได้เปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในช่วงเดือนรอมฎอน ฮิจเราะห์ศักราช 1445 ค่ะ ที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี นายชัยพร นิยมแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในช่วงเดือนรอมฎอน ปี 2567 ฮิจเราะห์ศักราช 1445 ค่ะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ผู้นำศาสนา อุสตาด นักเรียน นักศึกษา และประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ภายในงานนะคะ มีการเสวนาหัวข้อ รอมฎอนเดือนแห่งการขัดเกลา เสริมสร้างพลังอีหม่าน ป้องกันยาเสพติด มีการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ร่วมกันละศีลอดและละหมาดมักริบค่ะ โดยสมาคมได้แก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 9 จัดให้มีโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในช่วงเดือนรอมฎอน เพื่อสร้างความตระหนักและจิตสำนึกในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพิ่มพูนองค์ความรู้ด้านศาสนา และหลักปฏิบัติที่ถูกต้องในช่วงของเดือนรอมฎอนให้ปลอดภัยจากยาเสพติดค่ะ